อันนี้จะ test ที่บ่อน้องดูนะครับ ดูนะครับว่าเป็นปลายางที่เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ดูครับว่ามันจะเป็นไง ระวัง โอเคนะครับ กัดเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ test จากบ่อที่3นะครับ อันนี้หลังสมบูรณ์เนี่ยอันนี้คือประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำและอันนี้คือบ่อที่3ดูนะครับ อันนี้เราจะ test ให้ดูหลายๆจุดนะครับ ว่าปลามันกินทั่วบ่อครับ โอเค สมบูรณ์ลงข้าง เดี๋ยวให้สมบูรณ์ดึงขึ้นมาให้ดูนะครับ เนี่ยตัวนี้น่าจะได้ 1.2 พอดีครับ ไซส์คว้ารางวัล 20,000 เลยนะครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ สมบูรณ์ยกสูงๆนะครับ ดูนะ เดี๋ยวให้เห็นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ไซส์น่าสวยเลยนะครับ โอเค ขอหยุดวิดีโอไว้แค่นี้นะครับ